ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร แตงโมนิดา ผู้หญิงสู้ชีวิตที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ย้อนถนนเส้นทางชีวิต แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ นักแสดงสาวชื่อดังที่ได้รับการขนานนามเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา แตงโมนิดาเรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่เรียกว่ามากความสามารถ และมีผลงานในวงการบันเทิง มาตั้งแต่เธอยังเด็กเลยทีเดียว หลายหลายคนต้องยอมรับเลยว่า เธอคนนี้ทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายมาได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การแสดง รวมไปถึงผลงานต่างๆในวงการบันเทิง แต่หากย้อนกลับไป บนถนนเส้นทางชีวิตของแตงโมนิดา ดูเหมือนว่าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และหลายๆครั้งเหมือนโชคชะตา เล่นตลกกับชีวิตของเธอ ให้เจอกับเรื่องราวร้ายๆ แบบนับครั้งไม่ถ้วนดังต่อไปนี้ เกิดเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุหวิดเสียโฉม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธอนั้นประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ระหว่างขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานถ่ายละคร โดยขับรถโฟล์สวาเกน เปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง โดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และหักหลบรถคันข้างหน้าจนรถเสียหลักพลิกคว่ำ และตัวกระเด็นก็ออกมานอกรถ เหตุครั้งนี้ทำให้สาวแตงโมต้องเก็บตัวพักฟื้นกว่าสองเดือน ก่อนจะออกมาปรากฏตัวต่อสื่อ พร้อมกับโชว์บาดแผลที่เกิดขึ้น เจ้าตัวบอกว่าเกิดจากอาการหลับใน เหตุการณ์ต่อมา น้อยใจขาดสติ กินยาหลับเกินขนาด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงเดือนกรกฎาคม ได้มีภาพของสาวแตงโม ขณะนอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น เนื่องจากเธอตัดสินใจกินยานอนหลับเข้าไปเกินขนาด ส่วนสาเหตุนั้นมีการโยงว่าอาจเกี่ยวข้องกับอดีตสามีอย่างคุณโตโน่ภาคินในขณะนั้น ที่ได้ประกาศสถานะใหม่กลางเวทีคอนเสิร์ตว่าผมโสดแล้วครับ กระทั่งกลายเป็นที่สนใจของประชาชน จากนั้นแตงโมได้ออกมาแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยเธอได้เปิดเผยทั้งน้ำตาเสียงสั่นเครือ ว่าขอโทษทางโรงพยาบาล และคนที่เกี่ยวข้องทุกท่าน แทนเพื่อนสนิทที่เผยแพร่ภาพออกไป ตอนนี้ได้ลบรูปออกไปแล้ว ส่วนสาเหตุของเรื่องนี้เกิดจากที่ตนเองเป็นโรคซึมเศร้า ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหามรสุมมากมาย ถึงภายนอกจะรับไหว แต่ภายในใจอ่อนแอ เลยมีอารมณ์ชั่ววูบ เกิดความน้อยใจและขาดสติ ทำให้คิดสั้นนั่นเอง เหตุการณ์ต่อมา เธอป่วยซึมเศร้าตลอดสิบปี แตงโมนิดาถือเป็นคนแรกๆของวงการ ที่ออกมายอมรับว่ากำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้า อยู่ในความดูแลของหมอและทานยามาตลอดสิบปี แต่เธอเคยเป็นข่าวใหญ่อยู่ครั้งหนึ่ง หลังตกเป็นเหยื่อของโรคซึมเศร้า จากการที่เธอมีอาการสะสมมานาน และรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เธอขึงคิดสั้นฆ่าตัวตายจากอาการเป็นโรคซึมเศร้ามาแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ก้าวผ่านมันมาได้ โดยการทำใจยอมรับกับโรคนี้ และได้รับความรักจากคนรอบข้าง และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ รวมถึงคำปรึกษาจากแพทย์ และดูแลตัวเองอย่างดี จนอาการดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งหากวันไหนที่รู้สึกว่าอาการแย่ เธอจะบอกคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ตัวทันที โดยปัจจุบันนี้อาการซึมเศร้าของแตงโมเริ่มดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เธอรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความกลัวที่มันยังไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้แตงโม เธอก็ยังเผยถึงคนที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าไว้ว่า การมีสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้านสามารถช่วยเราได้มาก ลองเอาน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงสักตัวหนึ่ง และคุณจะรู้สึกไม่เหงา ช่วยเยียวยารักษาจิตใจเราได้อีกวิธีหนึ่ง เหตุการณ์ต่อมาคุณพ่อสุดที่รักเสียชีวิต อีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้หัวใจของคุณแตงโมแตกสลาย เมื่อเธอนั้นต้องแจ้งข่าวร้าย ว่าคุณพ่อโสพลของตนเสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วด้วยโรคมะเร็งเมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสาวแตงโมได้โพสต์รูปตัวมือคุณพ่อ และรูปที่ตนนั่งเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นรูปขาวดำทั้งสองรูป โดยสาวแตงโมเขียนข้อความว่า พ่อไปอยู่กับพระเจ้าแล้วไม่ต้องเจ็บป่วยอีกต่อไป ไม่ต้องห่วงน้อง น้องจะดูแลตัวเองให้ดี เหมือนที่คุณพ่อเลี้ยงน้องมาเป็นอย่างดี คุณเจ้าที่เลี้ยงให้เราได้มาเป็นพ่อลูกกัน เหตุการณ์ต่อมา มรสุมหนี้สินสิบล้าน ในช่วงที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด วงการบันเทิงต้องหยุดชะงัก แตงโมจึงหาหนทางรอดผัน ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของเสื้อผ้ามือสองของตัวเอง ทั้งไลฟ์สด ทั้งหิ้วไปขายตามตลาดนัด จนสามารถปลดหนี้ก้อนโต สิบล้านบาทได้เกินครึ่ง ซึ่งเธอก็เคยเปิดใจเรื่องนี้ว่า โมนั้นไลฟ์สดวันละสามชั่วโมง ขายได้วันละเกือบ สองหมื่น บาท ส่วนเรื่องที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าตกอับ ตกต่ำ โมรู้สึกว่ามันเป็นการบูลลี่คนทั้งประเทศ มันสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของคนที่เขียน ลืมไปหรือเปล่าว่า รายได้หลักของประเทศเรา มันก็คือการค้าขาย เราอยู่ด้วยการค้าขาย เพราะฉะนั้น อาชีพนี้จะไปแตะไม่ได้ เซนซิทีฟมาก โมลอยลำ สำหรับเรื่องนี้ เพราะกระแสมันไปตีกลับคนที่คิดคำนี้ขึ้นมา โมมีภาระหนี้สิน ในตอนนั้นประมาณ สิบล้านบาทกับธนาคาร ตอนนี้ก็เหลือครึ่งทาง ภายในเวลาไม่ถึงสองปี และโมก็ตกใจ การที่เราขายเสื้อผ้าปลดหนี้ได้ เพราะการถ่ายละคร กว่าจะได้เงินก็คือละครต้องถ่ายเสร็จก่อนถึงจะได้เงิน พอใจเรามันฟู มันก็จะออกมาข้างนอก มันก็ทำให้เราสดใสมากขึ้น และความสดใส มันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิง งานก็เข้า เพราะเขารู้ว่าเรามีความสุขกับชีวิตตัวเอง แต่แล้วชีวิตวิกฤตของคุณแตงโมนิดา ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา เธอพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู ได้ใช้เวลาค้นหาเธอกว่า สิบ ชั่วโมง ท่ามกลางความตกใจและห่วงใยของคนไทยทั้งประเทศและเพื่อนๆ ร่วมวงการบันเทิง ที่ได้แตกร่วมมือร่วมใจกัน ภาวนาให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเธอ ผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ธรรมะกับชีวิตประจำวัน กายป่วย ใจไม่ป่วย ความเจ็บไข้ของคนเรามีสาเหตุจากสองประการ คือการได้รับเชื้อโรคจากภายนอก และการที่ร่างกายขาดภูมิต้านทาน ทำให้ร่างกายผิดปกติไป จึงเกิดการเจ็บไข้ขึ้น หนทางป้องกันและการแก้ไข คือหลีกเลี่ยงจากการรับเชื้อโรคจากภายนอก และการสร้างภูมิต้านทานภายในร่างกายให้ดี ปิดโอกาสแก่การเจ็บไข้ จิตใจและร่างกายของคนเรา ยังมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เมื่อร่างกายมีความผิดปกติขึ้น บางครั้งก็มีผล ทำให้จิตใจพลอยเจ็บไข้ไปด้วย ทำนองเดียวกัน เมื่อจิตใจห่อเหี่ยวและอ่อนแอ ก็เป็นเหตุให้ร่างกายเจ็บไข้ได้เช่นกัน ดังนั้นเมื่อร่างกายต้องเจ็บไข้ พึงพยายามทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้มแข็ง รู้เท่าทันความจริง เพื่อจะได้มีกำลังใจต่อสู้ต้านทานความเจ็บไข้ของร่างกาย ตามหลักที่ว่า ป่วยแต่ร่างกาย จิตใจไม่ป่วยด้วย ภาวะที่ต้องเจ็บไข้กลับกลายเป็นคุณแก่จิตใจ ความหมายคือ ทำให้ได้ศึกษาเข้าใจธรรม และเกิดการปล่อยวาง คลายความยึดมั่น อันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทางใจ ทำให้จิตใจเกิดกำลัง และภูมิต้านทานกิเลส ตัณหา อุปาทาน และมีผล ทำให้ร่างกายมีความปกติ โดยยึดหลักที่ว่า แสวงหาความสุขได้จากความทุกข์ ใช้ธรรมโอสถช่วยเยียวยาด้วยอีกทางหนึ่ง ตราบใดที่ความต้านทานดีอยู่เราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อใดร่างกายอ่อนแอ ไม่มีความต้านทาน เราก็รู้สึกว่าเป็นโรคไม่สบาย บางทีก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าแม้มันมากเสียแล้ว ไม่สามารถรักษาได้ เช่นโรคมะเร็ง มันเอามาแอบซุ่มทำร้ายร่างกายอยู่ตั้งนาน พอเกิดเจ็บป่วยก็อาการหนัก พอไปหาหมอ ก็เรียกว่าเข้าขั้นโคม่า ไม่สามารถรักษาได้แล้ว เราก็ถึงแก่กรรมตายไปตามๆกัน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเกิดขึ้นแก่ใครเมื่อใดก็ได้ เพราะฉะนั้น เราจึงควรได้คิดไว้ล่วงหน้าในเรื่องง่ายๆอย่างนี้ว่า ว่างๆ ก็พูดกับตัวเองเสียบ้างว่า เออ อย่าประมาทนะ อย่าเพลิดเพลินนักนะ ร่างกายนี่มันเป็นของเปราะบาง คนเราไม่ประมาท นึกป้องกัน สถานที่ใดไปแล้ว มันจะมีการเกิดโรคเกิดภัย เรารักชีวิตรู้คุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ว่ามันมีค่าอย่างไร เราก็ไม่ไปในสถานที่นั้น โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายนั้น ถ้าเราใจดี ใจสงบ มันจะหายไว แต่ถ้าใจมีความวิตกกังวลทุกข์ร้อน เรื่องอะไรต่างๆนานา โรคมันจะหนักลงไป ยิ่งโรคบางโรคเกี่ยวข้องกับกำลังใจที่สุด เราต้องสร้างกำลังใจ เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา จะทำให้เราสบายใจ